เป็นการเดินท่อประปาที่ง่ายมาก ไม่เมากาว ไม่มีน้ำรั่วจุดต่อ ไม่มีเศษท่อหรือเศษกาวเข้าไปอุดตัน ระบบท่อประปาในบ้านสมัยใหม่เราจะเห็นว่าเขาหันมาใช้ท่อเขียวแบบนี้กันเยอะนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าไอ้ท่อเขียวๆแบบนี้มันคืออะไร แล้วทำไมเราจะต้องเปลี่ยนจากท่อ พี วี ซี ที่เราใช้มาเป็นสิบ สิบ ปีมาเป็นท่อเขียวแบบนี้ ท่อนี้เขาจะเรียกว่าท่อ pp-r นะครับ แบรนด์ดังๆก็อย่างเช่น RIIFO ที่ผมใช้อยู่นี่ครับ ท่อ pp-r RIIFO ทำมาจากวัสดุโพลีโพรพิลีนซึ่งมีความแข็งแรงเหนียวทนความร้อน อายุการใช้งานยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปีครับ หน้าตัดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวท่อเนี่ยมีความหนารับแรงดันได้ดีมากกว่าท่อ พี วี ซี ทั่วไปเยอะเลยนะครับ ตัวข้อต่อข้องอเขาก็มีหลากหลายแบบนะครับ แล้วก็จะมีบางตัวที่เขาออกแบบมาพิเศษโค้งงอ ช่วยให้น้ำไหลได้สะดวกไม่ลดความแรงของน้ำนะครับ อย่างข้องอตัวนี้เนี่ยก็ช่วยให้น้ำไหลได้สะดวกกว่าข้องอปกติทั่วไปครับสามทางก็จะมีนะครับลักษณะแบบนี้เป็นสามทางที่โค้งนะครับ เวลาเราติดตั้งเนี่ยก็ติดตั้งตามลูกศรได้เลย ท่อของ RIIFO เนี่ยมาตรฐานดีนะครับ ผมเป็นแบรนด์ชั้นนำที่ช่างเลือกใช้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็มีความทนทานสูงเลยนะครับ การตัดก็ง่ายครับผมใช้กรรไกรตัดได้ปกติเลยครับสำหรับวิธีการต่อนะครับ เราจะไม่ใช้กาวในการต่อ ซึ่งก็จะช่วยลดกลิ่นนะครับในการทำงานในห้องในที่แคบหรือพื้นที่ไม่มีอากาศถ่ายเทนะครับ ก็จะไม่มีกลิ่นกาวนะครับ ซึ่งเราจะใช้การต่อโดยการใช้ความร้อนกับท่อทั้งสองด้านนะครับ โดยเราจะต้องใช้เครื่องให้ความร้อนในการต่อครับ วิธีการก็คือดันท่อทั้งสองเข้าไปในตัวท่อนะครับให้ละลาย โดยให้เวลาและความลึกตามกำหนดของขนาดท่อเลยครับ พอได้เวลานะครับเราก็ดันท่อทั้งสองเข้าด้วยกันช้าๆตรงๆนะครับ ท่อทั้งสองเนี่ยก็จะละลายติดกันเป็นเนื้อเดียวกันครับ ท่อที่ต่อได้สมบูรณ์นะครับ คือเขาก็จะมีชั้นของท่อที่ละลายอยู่สองชั้นแบบนี้นะครับ รอบๆท่อเลย โดยภายในรูท่อที่เราต่อเนี่ยจะไม่มีเศษท่อที่ละลายมาติดทางเดินน้ำนะครับ ถ้ามีเศษท่อที่ละลายขวางทางเดินน้ำแบบนี้ก็จะทำให้น้ำไหลไม่สะดวกนะครับผมความแตกต่างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ด้านซ้ายคือการต่อท่อที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยคือการต่อท่อที่สมบูรณ์ถูกต้องนะครับ น้ำก็จะไหลได้สะดวกนะครับ วิธีการที่เราจะรู้ได้ว่าเราจะดันท่อเข้าไปลึกเท่าไหร่ หรือจะให้ความร้อนนานเท่าไหร่ก็ให้นำท่อมาเปรียบเทียบกับตารางที่เขาให้มาตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเวลาที่เรานำท่อเสียบเข้าไปที่เครื่องละลายท่อนะครับเขาก็จะบอกระยะความลึกที่เราจะต้องเสียบท่อเข้าไปในเครื่องละลายท่อนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะให้ความร้อนนะครับว่าเท่าไหร่ในขนาดท่อแต่ละท่อก็จะไม่เท่ากันนะครับ ท่อ pp-r RIIFO นะครับการทำงานถือว่าค่อนข้างง่าย แล้วก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าน้ำจะไม่รั่วตรงจุดรอยต่อแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเดินใต้ดินเดินบนดินฝังผนังนะครับก็สามารถทำได้แบบไม่มีปัญหานะครับอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นท่อ pp-r ของ RIIFO ทั้งหลังเลยนะครับพร้อมกับเปลี่ยนท่อจาก พี วี ซี เป็น pp-r ของ RIIFO ใหม่ทั้งบริเวณบ้านนี้เลยเช่นกันนะครับก็จะช่วยให้น้ำแรงขึ้นแล้วก็มั่นใจได้ว่าน้ำจะไม่รั่วแน่นอนนะครับเพราะว่าการต่อท่อแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่ารั่วยากมากๆ สามารถต่อคร่อมได้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานท่อน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับแล้วก็ท่อที่ต้องรับแรงดันน้ำสูงกว่าปกติ เช่น ตึกสูงโรงงานอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะครับโอ้สนุกมากเป็นการต่อท่อประปาครั้งแรกของผมที่รู้สึกว่ามันสนุกกว่าปกติมากนะครับก็สำหรับใครที่กำลังสร้างบ้านใหม่หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนท่อ พี วี ซี เดิมเป็นท่อ pp-r แบบนี้นะครับผมแนะนำเป็นท่อ pp-r ของ RIIFO เลยนะครับคุณภาพดียอดเยี่ยมนะครับอายุการใช้งานยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปีแน่นอนนะครับ RIIFO สุดยอดจริงๆ